วันนี้มีพี่ปิงลี่เป็นแขกรับเชิญครับ
ทำให้
คิดเห็นยังไงกับคนที่เขาบอกว่าเส้น
โอ้โหโคตรเหนื่อยกูบอกเลย เพราะก็จะแบบมึงยังไงก็ไม่ได้หรอกมึงยังไงก็ไม่ได้หรอกถามว่าน้อยใจไหมก็มี
เกี่ยวปะ เราถามจริงเมื่อไหร่จะแต่งงาน
น่าจะรอ ไม่พูดดีกว่า อันไหนผงชูรส บับ
ไปโอ้
น้อยไปขอเพิ่มได้ไหมปลากระป๋องมันก็มีรสชาติของมันบ้างอยู่แล้ว
รสหวาน
ไอ้เหี้ยน่า
โอเค
เพื่อกูมาทำให้ได้ กันนะมึงอะ
มึงแล้วกูไม่ทำอะไรเลยเหรอกูแค่ขุดอันนี้โอเคโอเคยืนโอ๊ยอยากกินแกงส้มปลาร้าจังเลยอ่ะ
ยืนใหญ่
โอ๊ยอยากกินก็ต้องได้กิน
เอาดีๆ
เข้ามา อ่ะเข้ามาจะเข้ามาแล้วมันก็เข้ามา ไม่ให้กูเปิดรายการก่อนเลยอะ
มันก็เปิดดิ
ไปไหนเล่า
เปิดอ่ะเดี๋ยวนั่งดูอ่ะเปิดกัน
อ่ะ อ่ะสวัสดีครับทุกคนสวัสดีกับรายการชิมครับนะครับโอเคเปิดแล้วเข้ามาดิ วันนี้มีพี่ปิงลี่เป็นแขกรับเชิญครับ มาสักที
มึงอยู่ฝั่งนี้วันนี้หน้าฝั่งนี้สวย
ช่วง
ช่วงนี้
โอเคอ่ะงั้นถ้างั้นมึงต้องหันอีกตลอดเวลา อ่ะโอเควันนี้นะครับพี่ปิงลี่มาในรายการเราดีใจมากเป็นครั้งแรกที่พี่ปิงลี่มา
ไม่จริง เทปที่แล้วเสียมึงบอกเขาด้วย
ไม่จริงไม่จริงไม่มีอะไร
สิ่งอะไรอีกอ่ะ
อุ้ยครับไปทำอะไรมา
ชอบค่ะ
คาบอะไร
ชอบครับ
โอเค วันนี้เมนูของคุณปิงลี่เนี่ยเป็นเมนูอะไร
มา เป็นเมนูง่ายๆเลย
ไม่ง่ายกูดูจากวัตถุดิบแล้วมันจะวุ่นวายไปหมด
วุ่นวายหรอนี่น้อยมากนะ
ไม่วุ่นวายโอ้โหเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
อีแกงสิงผลของอะไรของมึงอะยากกว่ากูอีก
อ๋อครั้งที่แล้วจะบอกก่อนว่าเราเกิดอุบัติเหตุหลายๆอย่างคือพี่ปิงอ่ะมาใน1 EP แล้ว
ไอ้น้ำตากล้องทำ
ไอ้ดาวด้วยอีกแล้ว
ภาพหาย
คลิปทั้งคลิปหายไปเลยครับทำแกงสิงหน
ก็มึงเชิญอีดิวมาก่อน
อุ้ยใช่ เราไม่ได้ไปขอเจ้าที่ไง
ใช่เห็นปะ
เอ้า ตายแล้ว
ไม่ตาย กูยังอยู่มา
โอเควันนี้ทำแกงส้มแกงส้มแบบไหนมันมีหลายแบบ
เป็นแกงส้มที่กูชอบกินมากเพราะว่าเป็นแกงส้มปลาร้ามันเป็นเมนูที่แบบแม่ทำให้กิน
เฮ้ย ว้าวอันนี้คือเมนูแกงส้มปลาร้าของจังหวัดเพชรบูรณ์
ก็แม่เป็นคนเพชรบูรณ์
โอเคก็เลย ที่ต่างว่าเป็นของเพชรบูรณ์
ก็ไม่เคยเห็นที่อื่นทำ
โอเค
รายการมึงปกติก็คือจะสอนแขกรับเชิญมาทำใช่ปะ
แต่วันนี้มึงทำ
ใช่ก็จะเป็น EP ที่เป็นการเปลี่ยนแปลง
มาเดี๋ยวโอ๊ยกันก่อนอันดับแรก
อ่ะ
หนึ่งสามโอ๊ยอยากกินแกงเอามึงก็พูดดิ มึงต้องพูดเมนูด้วย
เอามา
หนึ่งสองสามโอ๊ยอยากกินแกงส้มปลาร้าจังเลยอ่ะ เอามาเข้าเรื่องเลยอันดับแรกทำอะไร
ไปยืนเฉยๆ
เอ้า
อันดับแรก
ให้กูไม่ทำอะไรเลยอะ
อ้าวก็อันนี้ก็เตรียมมาทำให้กินไง
ทำเชิญทำออกมาให้ดี
อ่ะสิ่งที่เราจะเริ่มนะคะนั่นคือตำพริกแห้งก่อน
อ่ะลองโคกก่อนลองโคก
แต่ว่าพริกแห้งไม่มี
อ่ะ มึงไม่ได้บอกกูให้เตรียมมา
ลืมเหมือนกันดีนะที่เยื่อมันเคยบรรทวงว่า
ไม่มีพริกแกงส้มเหรอ
ไม่มีแกงส้มหรออันเนี้ยคือโชคดีละอ่ะโอเค
เรามีพริกแกงแล้วอันดับแรก
เติมน้ำเลย
เติมน้ำ
เติมน้ำให้เดือดนะคะก็ประมาณบทนี้แหละ
หมดเลยเหรอ
ใช่เพราะว่าปลาเพราะว่าปลากระป๋องมันสองกระป๋องว่าที่กู
1 ลิตร1 ลิตร 3อ่ะกูเอามา3เลย
เกิดเรื่อง
ก็แค่ไม่ต้องใส่หมด โอ้โห เอาจริงพี่ปิงเนี่ยเขาก็เป็นคนหนึ่งคนที่ทำอาหารบ่อยเพราะมีคนอะไรพูดเหมือนกันว่าพี่ปิงทำอาหารอร่อยแล้วทางครอบครัวเขาก็ทำอาหารอร่อยด้วย
ใช่ อ่า
โอ้ <laughs> อะไรทำไปเลย
ชอบทำให้ระแวงอีดีดี
แต่ว่าไม่ได้พี่ปิงเวลาทำกับข้าวอย่างเนี้ย ทำเยอะนะทำเยอะมากเลยนะ
เออทำเยอะ
เหลือไหมแล้วเหลือไหมเหลือ
เหลือแต่ถ้าเป็น อันแบบเนี้ยอันเนี้ยคือกินได้แบบหลายวันไง
ไม่เหลือเลย อ๋อเพราะมัน แกงส้มเนี่ยจะบอกเป็นเมนูอาหารที่ยิ่งหลายวันยิ่งอร่อยมันจะยิ่งคลักมันยิ่งเข้มข้นขึ้น่
ใช
อ่ะแล้วตอนนี้พี่ปิงกำลังประกวดนางงามอยู่ จะมีสิทธิ์มงไหมมึงคิดว่า
เอาจริงๆป้ากูก็มงได้อยู่แล้วกูคิดว่ากูต้องได้อ่ะเอาพูดตรงๆ
ใครคิด
กู
อ่ะแล้วทุกคนเม้นมาว่าพี่ปิงบอกพี่ปิงเก่งมากต้องได้มงแต่พี่ปิงไม่เคยชนะแคมเปญทุกแคมเปญเลยทำไง
ไม่จำเป็นต้องแสดงขนาดนั้นเพราะเรียลิตี้มันคือการแสดง
อุ้ย เอาแล้ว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 โมโหแล้วโมโหแล้ว
อ่ะเอาทีนี้เรียลิตี้มันคือการแสดงและอย่างหนึ่งคือ
เอาจริงๆนะคนที่ชนะไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่ชนะทุกแคมเปญนะ
ใช
ดูจากหลายๆอันอ่ะพี่ปิงเนี่ยกำลังประกวดมิสฟาบุลเลิศอยู่นะครับทุกคนเป็นตัวแทนของภาคกลาง่
่ อ่าฮะ ใช ก็ภาพบ้านเราเนี่ยแหละ
คนที่ประกวดนางงามหรือว่าการประกวดอะไรๆทั้งหลายอย่างเนี่ยที่เขาบอกว่าคนนี้ชนะได้ยังไงวะบางทีอ่ะเขามีคะแนนหลังบ้านนะว่าเฮ้ยคนนี้แม่งทำงานกับเราได้หรือเปล่า
เออ ใช่ทำตัวยังไงอะไรอย่างเงี้ย
บางคนแม่งโอ้โหดังมากดีมากแต่แม่งนิสัยเสียกี้แบบขี้อิจฉาคนอื่นอันนู้นอันนี้
ใช่
คนที่เอาไปทำงานด้วยเขาก็จะไม่อยากได้ไงประเด็น
ใช่เอาแต่พูดตรงๆเนาะถ้านี่เป็นเจ้าของเวทีนี่ก็จะดูว่าใครคือเนื้อแท้อะ
โอ้ยใครเกินเนื้อแท้
ไม่คนน่ะถ้ามันแบบไม่ได้ดีแบบด้วยจิตใจอ่ะเดี๋ยวมันจะโผล่ออกมาเองจริงๆนะที่นี่คิดไว้อ่ะนี่ก็เลยรู้สึกว่าแบบเออเป็นตัวเองนั่นแหละถ้าจะกรีดก็กรีดถ้าจะทำอะไรก็ทำถ้ารู้สึกอยากทำอะไรก็เพราะนี่ก็รู้สึก
อ่าอ่าอ่า อ่า ให้เป็นตัวเองก่อน
ใช่เป็นตัวเองนั่นแหละดีที่สุดสำหรับฟ้าบุญเลิศนะสำหรับฟ้าบุญเลิศนะ
แล้วสำหรับอังคีเมาอ่ะ
สำหรับบ้านขี้เมาก็ทำให้เต็ม
คิดเห็นยังไงกับคนที่เขาบอกว่าเส้น
โอ้โหโคตรเหนื่อยกูบอกเลย โคตรเหนื่อยแล้วลำบากใจด้วย
<laughs> ไม่จำเป็นต้องมาแข่งก็ได้นะเว้ยเอาจริงๆแล้วอะ
ไม่มึงกูจะบอกว่าไงรู้ป่ะเป็นการบั่นทอนชีวิตมากเลยนะการแบบมาประกวดเวทีเพื่อนอะเพื่อที่จะแบบลบคำสบประมาทของมันอะเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะก็จะแบบมึงยังไงก็ไม่ได้หรอกมึงยังไงก็ไม่ได้หรอกแล้วพวกเพื่อนที่อยู่รอบตัวเราก็จะบอกว่าเราไม่ได้หรอกถามว่าน้อยใจไหมก็มีแต่เรารู้สึกว่าตัวเราทำได้อะ
การประกวด เกี่ยวปะ อ่า
แล้วก็ทำไมต้องเป็นเวทีมึงใช่ป่ะก็นี่รู้สึกว่าเวทีมีขี้เมาอะดูตรงกับตัวเอง
อ่า อ่า
แล้วกูจะใส่มงออกทุกรายการก็ไม่ให้กูไปด้วย
อันนี้กูพูดตรงๆนะแบบปิงเป็นคนหนึ่งที่ภูมิใจใน บ้านนางงามขี้เมามากทุกครั้งที่ออกรายการทุกรายการปิงจะพูดว่าบ้านนางงามขี้เมาหนูว่าบ้านนางงามขี้เมาหนูเป็นนางงามบ้านนางงามขี้เมาอย่างเงี้ยมันมึงมันน้อยคนที่คนทำเวทีขึ้นมาอยากเห็นนะเข้าใจปะ
ถูก
อันนี้คือ
ครั้งแรกนะที่เราพูดที่
ไม่เคยพูดเลย อันนี้คือ
นี่เพิ่งเคยจะได้ยินเหมือนกัน
พูดได้เพราะว่ามันได้มงไปแล้วไงเข้าใจไหมเราอยากรู้ว่าทำไมเพราะว่าปิงทำไมถึงปิงได้ไม่ได้แค่ว่ารักบ้านนางงามขี้เมาอย่างเดียวด้วยแต่ปิงก็ทำถึงด้วย
ถึงจริงให้พี่ปิงฝากถึงคนที่มาจะ
เอาฝาก
ที่เมาปีหน่อย
คนที่มึงจะเป็นคนสวมมงกุฎให้หน่อย
ว้าย
ต้องการคนแบบไหน
อยากได้คนที่พยายามมากๆอ่ะ
อืม
พยายามมากๆแบบเป็นเราอีกคนนึงอ่ะที่แบบลบคำสบประมาทคนอื่นได้
อืม
คนที่แบบมึงไม่ต้องเก่งอะไรมาเลยก็ได้มึงไม่ต้องมีฐานแบบ FC มึงไม่ต้องแบบแต่มึงต้องไม่แพ้ให้เห็นน่ะ
เออ
ไม่แพ้ให้เห็นทุกอย่างมันออกจากสีหน้าแววตาทั้งหมดแหละ
เออ
ทั้งประกวดทั้งงานเก็บตัวเดี๋ยวมันจะออกของมันมาเองถ้าคิดว่าจะเป็นต้องเป็นด้วยเนื้อแท้จริงๆอ่ะว่าแบบมึงต้องรักในองค์กรแล้วก็บอกเลยว่าบ้านเราอ่ะมันคือครอบครัวจริงๆอ่ะมันไม่ได้แบบว่าประกวดเสร็จแล้วมึงออกไปไหนออกไปเจอแบบออกไปนู่นนี่นั่นแล้วไม่ต้องกลับมาเหลียวหลังได้อ่ะนึกออกปะถ้าคิดว่าจะมาเป็นครอบครัวกันแล้วอะต้องคิดไว้เลยว่าตัวเองจะทำอะไร
อืม เออ เอาแล้วเอาแล้ว
เพื่อบ้านนางงามขี้เมาบ้าง
จะบอกว่าหลายคนบอกว่าคนที่มาเป็นบ้านนางงามขี้เมาคนที่ประกวดมงคนที่เข้า top 3 top 5ได้อะต้องเป็นคนที่มี influ เป็น influ คนดังอยู่แล้วไม่จำเป็น
ไม่จำเป็น
ดูอย่างอีโฟดิ
ไม่จำเป็นแต่โฟมันมีความขวนขวายแบบมีความขวนขวายที่พี่กับน้ำเพชรยังไม่มีเอาพูดแบบนี้
เป็นแบบ เอา จนได้อะเอาแบบกูจะเอากูจะเอากูจะเอาอยู่อย่างนั้น
อย่างโฟก็เป็นคนหนึ่งที่พยายามแบบเป็นพยายามแบบพยายามให้เห็นว่าน้องมีดีในส่วนของตัวเองที่
หลินอีกอะเข้ามาขนาดนั้นได้เขาจะความสามารถมันต้องถึง
อ่ะโหหลินก็
แล้วมีความคิดเห็นยังไงบ้างที่ข่าวลือมากว่านินิวจะมาลงประกวดภาคกลางแต่ว่าเพราะมึงมงมันก็เลยไม่มา
เอาพูดตรงๆสภาพอ่ะ
อุ้ย มึงบูลลี่เพื่อนไม่ได
ตั้งเอามาตั้ง้แต่ออดิชั่นก่อน
เอาให้ได้ให้เข้าได้ก่อน
เอาให้ได้ก่อน passion การประกวดคืออะไรก่อนนึกออกปะอย่างตัวนี้เองที่มานี่รู้
อุ้ย
passion ตัวเองว่าอยากทำอะไร
อ่า
คนที่จะประกวดได้ passion มันต้องแข็งแรงมากๆด้วยสิ่งที่ตัวเองจะมามันต้องมีจุดหมายปลายทางถ้าคิดว่าจะประกวดนางงามเฉยๆอะไปประกวดที่อื่นก็ได้
อ่า เออ
ที่อื่น
ไปถึงรองอันดับ3ธิดาลอยกระทง
เออ
รองอันดับ3ก็คือที่4
โอ้ <laughs> แต่มึง
ที่1
เอ้ย
ไม่เหมือนกันบริบทเวทีอะขนาดตรงนู้นยังไม่ชนะปะดินสวยน้ำใสเลย แค่ขึ้นไปพูดอะดินสวยน้ำใสกูยังจำมาถึงวันนี้เลยตัวเองขึ้นไปพูดน้องนีนิวเป็นอินฟลูเอนเซอร์แล้วสภาพวันนั้นก็คือประโคมหลายชั้นมาก
เอาจริงๆวันนี้คือใกล้จะแข่งขันแบบใหญ่ของมิสฟาโบเลสแล้วนะครับแต่ว่าปิงใหญ่ขึ้นมากจากมิสบ้านนางงามขี้เมานะครับ
ใหญ่จริง ใช่
เครียดมากกับชุดเนี่ยจะเป็นยังไงถ้างั้นนะไบอันไม่น่าเลือกอีกิมแล้วเพราะว่าปิงอ่ะมาได้2อย่างเลยได้ real size ด้วยแล้วก็ได้ความเป็นอินฟลูเอนเซอร์ด้วย
และได้ความเป็นเนื้อแท้
ได้ความในความอุ้ย แรงมากด้วยความเป็นเนื้อแท้
ไอ้เหี้ยหน้า
ไม่ได้พูดเด้อ
ปารัตนา
กินครั้งล่าสุดตอนไหนเมนูนะ
อาทิตย์ที่แล้วพอแม่มาจากเพชรบูรณ์
อ๋ออันนี้คือเมนูเด็ดเลยถ้าแม่มาคือต้องได้กินเลอะ
ใช่ ก็โอ้โห จานมึงอ่ะดีด้วยมั้งแล้วเทไปแล้วสาม
โอ้ มึงก็ตักอุ้ยตักดีๆดีพูดดีๆกับกูนะกูไม่ทำชุดให้ใส่นะ
เรื่องของมึงเฮ้ยนางงามบ้านมึงเหี้ยถ้าเดินอ่ะอันนี้เป็นเพื่อนกันเดี๋ยวมันไม่ใช่บริบทตรงนั้นก็ตรงนี้เลยละกันแต่ถ้าหน้าเวทีโอ๊ยพ่อเอื้อเหมือนเดิม
<laughs> เออเรียกกูดี
พ่อเอื้อต้องเกรงใจพ่อเอื้อ
อันนี้พอใส่ชุดนางงามปุ๊บเป็นบริบทที่แบบต้องเคารพเลยใช่ไหม
เป็นบริบทนางงามใช่กระบวยกระเบยมาติ
เอาเวลามึงทำอ่ะมึงบอกด้วยว่ามึงกำลังทำอะไรอยู่มึงใส่พริกแกงลงไปแล้วก็เอาปลาลงไปเข้าใจไหมมึง
อ๋อ
อันเนี้ยคือการทำสอนคนดูเขาทำตามไม่ใช่ทำให้เขาดู
เชื่อป่าวว่า กูเหมือนมาทำให้เพื่อนกินตอน
น่ะบอกเขาก่อนอ่ะเมื่อกี้นี้ก็ใส่พริกแกงส้มลงไปแล้ว
ใช่ แม่ ทิชชู่หน่อยสิรายการ
โอ้ย
อันนี้คือเอาปลากระป๋องนะคะมาคลุกเคล้านะคะกับพริกแกงนะคะแต่จริงๆอ่ะก็คือถ้าใครชอบเผ็ดก็ตามพริกเข้าไปเพิ่มได้ ก็ใส่ไปเลย
อันนี้เอื้อก็ซอยกระชายแล้วนะครับผักก็เตรียมแล้วกระชายก็เตรียมแล้วตอนนี้เหลือปรุงรสต่างๆใช่ไหม
ใช่เหลือแค่ปรุงรสง่ายแกงส้มปลาร้าเป็นอะไรที่แบบทำง่ายแล้วก็ทำได้ไวอ่ะเอามึงจะกินไหมสูตร
มา อ๋อล้างโคกล้างโคกโอเค
มึงจะกินไหมสูตรบ้านกู
โอเคโอเคคือให้กูทำมาหน่อยก็ได้เข้าใจไหม
ยืนเฉยๆก่อนตอนนี้หายใจให้ดู
โอเคจริงๆใส่กุ้งไปก็น่าจะอร่อยแล้วเนี่ย โอ้มาละมาละ อุ้ยล้างครกโบราณมากน้ำล้าง
ก็แม่กูก็สอนอย่างนี้เหมือนกันนะกูก็ทำแบบ
<laughs> เอาจริงๆน้ำล้างครกมันไม่ได้พิเศษอะไรมันไม่ทำให้อร่อยขนาดนั้นหรอกแต่เพียงว่ามันทำให้ทุกอย่างได้ใช้หมด
ได้ใช้หมด
เอาเราถามจริงเมื่อไหร่จะแต่งงาน
น่าจะรอ ไม่พูดดีกว่ามันไม่ใช่บริบทที่เราจะต้องพูด
โอเค มึงก็อะไรเนี่ยโอ้
ไม่กะว่ารอให้แบบลูกโตก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ่า อ่า
กูกับผัวคุยกันว่า
อ่า
อยากแต่งตอนที่มีลูกเพราะลูกจะได้อยู่ใน moment ที่มันสำคัญจริงๆอะที่แบบพ่อกับแม่แต่งงานกันแล้วเขาจะได้รู้ว่าเขาว่า
อ่า มีเขาแล้วนะมี
กูกับผัวรักกัน เลยมีเขามาอยู่ในงานด้วยมันไม่ใช่แค่แบบอยากจะแต่งงานเหมือนคู่ทั่วไปที่พิสูจน์ความรักกันมาแต่กูคบกันมาแบบ
อ่า อ่า
ขนาดนี้แล้วอะ
เราคิดว่าจะอยู่ถึงไหมแต่ง
ก็ถ้าปากไม่ดีขนาดนี้ก็น่าจะ
หมายถึงกู
ก็เหมือนอีคนขึ้นรูปเนี่ยก็จะเหลือแต่รูป
<laughs> มึงว่ามันเหมือนลิงไหมรูปเนี้ย
ไม่หรอก
<laughs> แล้วผมอะไรอ่ะกูสงสารเอ็มว่ะต้องเอามาขึ้นรูปอะไรอย่างงี้ก็ไม่รู้
แต่ที่พี่ปิงเล่าเรื่องมาเอฟหยุดดูไม่ได้เลยว่าสีปาก
เอาแล้วเขาแล้วเขาแล้วมึง
โอ้โห เข้าเลยเหรอ
สีปากสวย
<laughs> มาอีกแล้วนะครับมาทุกเทปเลยนะครับกับแขกรับเชิญจะเป็นผู้ชายจะเป็นผู้หญิงจะเป็น
มา
LGBTQ หรืออะไรก็แล้วแต่ต้องสีปากต้องเข้านะครับตอนนี้ก็คือ
อ่ะ
Lip with Me นะครับวันนี้พี่ปิงใช้ Lip with Me
ใช่ค่ะ
รุ่นอะไรวะบาร์บี้
เป็นสีอะไรพี่ปิง
บ๊อบ งงเลย งงเลยดิ งงเลยดิช็อต
ขอทาให้หน่อยได้ไหมขอทาให้หน่อยแต่มันก็ยังฉ่ำอยู่นะ
มา
ทีเพิ่งทามาเลยอันนี้ทาจริง
ใช่ ก็อันนี้เพิ่งจะทามา
เมื่อก่อนเข้าเนี่ยพี่ปิงเพิ่งทาไปขอทาให้อีกรอบนึง แต่นี่ใครที่อยากสวยเหมือนพี่ปิงเนี่ยใช้ลิปวิตมีนะครับทุกคนมีทั้งหมด5สีนะครับ <laughs> เป็นอะไรมีทั้งหมด5สีนะครับมีทั้ง matte มีทั้ง gloss นะครับใครสนใจก็ตามนี้ได้เลยซื้อได้
สั่งได้เลยนะคะเพราะว่าเป็นสีที่แบบทาได้ทุกวันแล้วก็เป็น everyday look จริงๆไม่ได้แบบว่าเป็นแบบเพราะเพื่อนขายนะจะบอกว่าสีของมันนะมันคิดเอาไว้แล้วว่าสีนี้แหละคน
ควรแบบนี้
ใช่
อุ้ยสีนะใช้ได้ละเริ่มมาละกลิ่นเกิดเริ่มโอเคละ
เริ่มปะ
เริ่มละ
อันไหนผงชูรส
ปิงไม่มีตั้งแต่ทำรายการมาไม่มีใส่ผงชูรสเลย
บับ
เอาปิงเกลี่ยหน่อยเกลี่ยหน่อยเพื่อนนี่เอานิ้วก็ได้ไปโอ
ปึ๊บ
้
น้อยไปขอเพิ่มได้ไหม
ปรุงรสด้วย
ผงปรุงรสบึบ
โอ้โหอะไรยังไงก็อร่อยกูบอกเลยอันเนี้ยมาต่อไปปรุงรสด้วยอะไรต่อ
น้ำปลาร้า
น้ำปลาร้าน้ำปลาร้านี่จำเป็นไหมต้องแบบไหน
เฮ้ย คือจะบอกว่าก่อนที่จะใส่น้ำปลาร้าเราต้องใส่น้ำมะขามก่อนเพราะว่ามะขามเนี่ยเป็นตัวหลักของ
ไม่จริง
แกงนี้จริง
การปรุงรสที่ถูกต้องต้องปรุงเค็มก่อนปรุงเปรี้ยวปรุงหวานนะครับอันดับแรกต้องปรุงเค็มก่อนโอเคโอเค
แล้วกูพี่กูใส่รสดีมาทำหีอะไรเนี่ย ฮะ ต่อไปไหมมึงได้คำว่าต่อไปเพราะว่ามันเป็นปัด
ไม่ใช่รสดีผงปรุงรส
ผงปรุงรสแต่รสดีเข้าได้ไหม
ได้ก็ลองเข้าดู
น่ะ เห็นปะล่ะ
นี่ใส่ออกไปไม่ปรุงเค็มก่อนเหรอ
เบิบ
โอเคโอเคปรุงเปรี้ยวเลย
อีเอื้อได้เดี๋ยวมึงเนาะ ปลากระป๋องมันก็มีรสชาติของมันบ้างอยู่แล้ว
รสหวาน
ไอ้เหี้ยน่าจริง
ว่าช่วงนี้เราควรใส่ผักที่มันมีความแข็งไปให้มันสุกเร็วกว่านี้ปะ
ยังเดี๋ยวแป๊บนึงขอชิมก่อนถ้ามันได้แล้วมันจะได้รู้ว่าแบบว่าประมาณนี้ถ้าใส่ผักไปแล้วเป็นยังเอื้อกูมาทำให้ได้
โอเคโอเค โอเค
เดี๋ยวก่อนนะมึงอะ
มึงแล้วกูไม่ทำอะไรเลยเหรอกูแค่ขุดอันนี้
ยืน
โอเคโอเคยืนโอเค
ใหญ่
อุ๊ยมาละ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  แกงส้มไม่เปรี้ยวเลยอีดอก
โอ้โหอีเอื้อลิ้นชาโดนงูกัดมาปะนี่ดอก
อุ้ย โอ้โอ้
ไอ้เหี้ยตาย
เราได้อีก
อ่ะมึงลองชิมได้
โอเค มั่นใจแล้วฮะ
ดีขึ้น
โอเค
มึงจะรู้เรื่องปะ ลิ้นชาเหมือน
ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น
โดนงูกัดอีดอก
ใส่อันนี้ใส่ผักแล้วใช่ไหม
ใช่
ถูกต้องใส่ผักที่เนื้อโอ้ยไอ้เหี้ย
แกงเล่นยาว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 
ยาวหยอกยาวหยอก
ยาวยาว
ขาตายแม่งดีง่าย
เราใส่อันนี้ไปก่อน
กระชายอะกระชาย
ยัง
ยังโอเคกระชายสุกยากนะ
ใช่
โอเคแต่ไม่ใส่
สุกยากยาก ยากมากไหม
ใส่กระชายลงไปนะครับต่อไปใส่กระชายลงไป มันเป็นเครื่องที่ดูทำถึงมากนะดูแบบพื้นบ้านจริงๆอ่ะดูแบบใส่จัดเต็มอ่ะ
เอื้อนี่
เอาต่อไปใส่ผัก กระหล่ำลงไป
ก็เริ่มใส่ผักแบบว่าพวกนี้ลงไป
โอเคใส่หมดเลยไหม
ใส่หมด
โอเคต้มนานปะ
สักพักหนึ่งอ่ะ
สักพักหนึ่งโอเค
ใช่
10 นาที
อุ้ยเกินไป
โอเค5 นาที
ได้อยู่
โอเค
จี้กูเกินจี้ระบบกูเกิน มันจะได้งวดสักทีหนึ่งเดี๋ยวเนี่ยแหละเดี๋ยวกูเร่งจบกูสวัสดีเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ ไม่
กูสวัสดีเลยล่ะ
อีกขออีกเวลาอีก EP หนึ่ง
เดี๋ยวก็ขออีก EP หนึ่งผัวกูโทรมากูรับโทรศัพท์ผัวได้ไหมล่ะถ้างั้นอะ
ได้รับเลยรับได้ตามสบายเลยมึง
ผักแบบจึงๆรอให้มันแบบ
ได้ยัง
นิ่มสักหน่อยก่อนแล้วค่อยใส่ผักบุ้งนี่ก็คือจะเสร็จแล้วนะแล้วก็ใส่อันนี้คืออันสุดท้าย
ไป อ๋อเป็นเนื้อได้เป็นตัวตัวได้อีก
ใช่ ฮัลโหลเตง
โอ้ย
ครับ
ครับ
กำลังทำแกงส้มให้อีเอื้อกินอยู่
เออ
เป็นยันเชฟทำเองกินเองไม่เป็นไง
โอ้โห
นี่
เป็นไงล่ะทุกคนก็เมียมึงจะทำให้แดกเนี่ย
นี่ นี่ นี่แน่
เราไม่อร่อยเลย
โอ้โห
ขนาดใส่ผงชูรสด้วยใส่รสดีด้วย
ดูถูกฝีเมีย
กี่เมีย
ฝีมือเมีย ดูถูกฝีเมียเอ้ยฝีเมียวะดูถูกฝีมือเมียเกิน
อร่อยอร่อยอร่อย
อืมโอเคครับ
ไว้
ครับ
ไม่มีใครคุยด้วยแล้ว
ครับครับ
แล้วรูปเอารูปตัวเองขึ้นหน้าปกทำไมอ่ะ
น้องเออ ไม่คือรูปเนี้ยมันน่ารักดีแล้วเรามองแล้วมันไม่เครียด
เอารูปมึงขึ้นน่ะไม่เครียดกว่าเดิมอีก
เครียดกูเอาลูกกูขึ้นกูเครียด
ต่อไปอันนี้ใส่หรือยังโอเคโอเค
ตลอด ยังเอื้อกินแกงส้มปลาร้าผักมันต้องแบบ เละอะนึกออกปะคือกินแล้วแบบ
ถ้ามึงเละตั้งแต่วันแรกอะวันที่สองมึงไม่ต้องเคี้ยวเลยมั้ง
เอ้าก็เป็นอย่างนั้น
โอเคไม่เป็นอย่างนั้น
ใช่
อยากไปไหมมาสเตอร์เชฟ อยากไปปะเอาถามจริงมึงเป็นคนทำอาหารได้อยู่แล้ว
ไปทำได้แต่มึงนึกออกว่าถ้าเชฟเอียเดินมาใครเป็นคนทำเป็ด
ดูแล้วมึงบอกไงถ้ามึงเป็นคนทำอะ เชฟเอียมาเท่าไหร่เชฟป้อมเข้ามาทำไงปิงคะพริกแกงนี้ใส่อะไรบ้างคะ
รู้อยู่แล้วใช่ไหม หนูก็ใส่เหมือนกัน งงเหมือนกันทำไมรสชาติเป็นอย่างนี้
ผักบุ้งแบบเนี้ยไม่ได้เห็นนานมากเลยนะแบบ
อยู่ในตลาดเดินไปก็เจอ
ไม่กูไม่ได้กินหรือไม่ได้
พูดจาเพอเจอ
ไอ้ก็ชอบจอดเลยคือไม่เห็นว่าถ้าออกมาทำอาหารได้อะเข้าใจปะ
จริงๆเขาเอาไปผัดได้
ส่วน หรอ
มันก็คือผักบุ้ง
ทำไมไม่กินผักบุ้งไทยผักบุ้งจีนอะ
อันเนี้ยที่บ้านกูอ่ะเขาจะมีก๋วยเตี๋ยวแบบ
ตามทุ่งนาอะไรอย่างเงี้ยหรอ
ชามละ5 บาทอ่ะสมัยก่อนอ่ะเขาก็เอาแบบนี้แหละมาทำ
อุ้ย จริงหรอ
จริง
ตายแล้วผักบุ้งเยอะมาก นี่ผักเริ่มเละละแกงส้มแบบนี้คือแกงส้มแก่ใช่ไหมคนแก่บ้านๆของจริงอ่ะคือ feel สีสันผักอย่างเหมือนย่าทำอ่ะเข้าใจปะ ขอชิมหน่อยได้ปะ
เอาดิ
โอ้โห ตอนนี้กูเก่งกว่าเชฟป้อมอีกอะไอ้เหี้ยเนี่ย เออ นึกก่อนกินอีก
อร่อยละเพราะว่าปรุงกลางๆละแต่ว่าไม่ค่อยเปรี้ยว
โอเค เขาเรียกว่าพูดกันไว้พูดกันไว้พูดกลางๆเออบอก
คิมยังต่ำประมาณ7 รอบอะนะ คือสีปากยังแบบอยู่อ่ะ
เอาโอ้โห
ที่เงานี่
เข้าแต่สีปากมันอยู่จริงแล้วเนี่ยมันสวยมันลิปมันดีมากอ่ะ
มันบาร์บี้เกิน
คือมีใครจะเก็บไว้กินอีกไหมเพราะว่าถ้ามันแบบเย็นกว่านี้มันจะเปรี้ยวกว่านี้อีกแต่ถ้าจะกินตอนนี้เลยอ่ะ
มึงออกจากสีปากกูเร็วมากเมื่อกี้เนี้ยกูบอกเลย
กำลังซื้ออีเนี่ยกำลังจะกด
กำลังซื้อ
เออจะซื้อละอีเหี้ยออกจากสีปากกูเลยเป็นแกงส้มไปเลยเอาโอเคโอเค
ซื้อแล้ว
ก็คืออันนี้ได้หมดแล้วแต่ว่า
ถ้าใส่อันนี้ไป
เติมมะขามเปียกไปอีกครึ่งกระบวยอ่ะก็คืออร่อยเลยตัวอันนี้ก็คือใส่เนื้อปลาให้หมด
เอา ถ้าเราเติมตัวเนื้อปลาลงไปมันจะมีความหวานเกิดขึ้นนะ
ใช่
มะขามเปียกอยากเข้าก็บอกได้นะครับแบรนด์มะขามเปียกก็ใช้ประจำเลย
นี่เติมประมาณนี้กำลังพอดีละ
เนี่ยมะนาวไปมะนาวแบบปาดหน่อยไปโอเคโอเคโอเค
ไม่ได้
มันผิดสูตรมันผิดสูตร
เออ
นี่คนเพชรบูรณ์
นี่ก็เพชรบูรณ์
เอามึงคนยิงหน่อยหนึ่งดิ
<laughs> เสร็จยัง
เสร็จแล้วมา
งั้นตักเลยนะ
ได้
อ่ะขออนุญาตตักนะครับโอเค
น่ากินมาก
น่ากินมาก ปัว
อร่อยเซ็กซี่สุด
เรียบร้อยนะครับตอนนี้แกงส้มปลาร้าปลากระป๋องถึงเวลาแล้วจริงพูดพร่ำทำเพลงมานานแล้ว
ๆมา
จะได้รู้ว่ามึงอร่อยหรือไม่อร่อยครั้งนี้แหละ
เอออ่ะ
อ่ะแล้วต้องคำว่าชิมครับก่อนพร้อมกันเหมือนเดิมที่เคยทำนั่นแหละ <laughs> ของบ้านชิมครับ
ชิมครับ
แหม ขอกินผักแบบเละๆขอเอาเนื้อด้วยเนื้อด้วยเนื้อด้วย ไม่รอกูเลยอะเอากินเลย อร่อย
ถูกต้อง
ต้อง
มันเข้าไปในตัวผักถึงแล้ว
กูว่ารู้แล้วทำไมไม่มีใครทำแกงส้มไม่ถูกใจมึงรสชาติเป็นอย่างเงี้ยแหละ <laughs> อร่อย
เยนาฮี
จนไม่อร่อยเนาะ
<laughs> ไม่แต่ก็ชอบกินรสนี้
อร่อยก็ถือว่าเป็นรสชาติที่แบบทุกคนกินแล้วอร่อยอ่ะ
ใช่
เข้าใจปะ
ฝากด้วยนะคะสำหรับวันที่ 16 มีนาคมนี้นะคะสำหรับเวที Miss Fabulous Thailand นะคะปี 2024 นี้นะคะก็จะมีปิงเป็นผู้เข้าประกวดแล้วก็เป็นตัวแทนจากบ้านนางงามขี้เมานะคะเข้าไปด้วยนะคะแล้วก็จะมีการเปิดโหว
โหวตสำคัญมาก
ตสำคัญมากนะคะเพราะว่าเป็นคะแนนถึง 30% เลยนะคะตอนนี้ก็สามารถโหวตได้แล้วนะคะที่แอป Mr. Fox นะคะแล้วก็เข้าไปโหวตได้เลยรูปปิงก็จะอยู่บนๆเลยนะคะเพราะว่าเป็นคะแนนตอนที่โหวตปัจจุบัน
เอ้ย
นึกออกปะส่วนคนที่มีคะแนนโหวตมาตั้งแต่ตอนเข้าเขาก็ไม่รีใหม่ด้วย นึกออกไหมเขาก็จะเป็นคะแนนโหวตอยู่ขอคนละ10 บาทนะคะทุกคนค่ะใครที่ดูอยู่ในตอนนี้ถ้าใครโหวตให้ปิง10
เออ
บาทก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญทำการสิ่งใดก็ขอให้มีแต่คนรักคนชอบนะคะแล้วก็ขอให้พวกพี่ๆทุกคนนะคะมีแต่คนมาหลงรักทุกคนใครไม่มีแฟนก็ขอให้มีแฟนนะคะบริจาค
เออ เออ เหมือน ปิงอย่าทำตัวตลกสิโอเคให้พร
ก็นี่มันบริบทในตอนนี้
โอเค
กับรายการมึง
โอเคสมมติ16เนี้ยมึงได้มง
อ่ะสมมติกูได้มง
มึงจะรู้สึกดีอันกับเวทีไหนมากกว่ากัน
ทั้งคู่ อ่ะ ไม่จะบอกว่าแต่มันต่างบริบทกัน
เออ
เพราะว่าอย่างของเราอ่ะ
เหมือนเรียนมัธยม
ใช่
แต่ตอนนี้มึงกำลังจะสอบเข้ามหาลัย
ใช่
เอาง่ายๆเราไม่จำเป็นต้องแบบไปโฟกัสว่าอันไหนดีกว่ากันจริงปะล่ะ
คือ ใช่ คือมิกกี้เมาอ่ะก็สอนประสบการณ์แล้วก็บทเรียน
ไปต่อยอดซะ
ในเรื่องที่เราอ่ะผ่านตรงจุดนั้นมาได้แล้วเรารู้สึกว่าเข้าตาในวันนั้นแต่มิสแฟบูล่าอะมันคือเวทีของความเท่าเทียมคนที่มี
อ่า อ่า
passion ที่จะไปถึง
อ่า
ว่าเราจะต้องการอะไรเราจะต้องการแบบแสดงอะไรออกไปแล้วก็วัดความสามารถในเรียลิตี้
อืม
จนเรารู้สึกว่าบริบทเวทีเนี้ยมันก็เป็นอีกอันหนึ่งที่มันท้าทายแล้วเราก็สามารถที่จะไปถึงได้เหมือนกันมงกับทัศนคติดีที่สุดสำหรับทั้งสองเวทีหรือเปล่าก็เลยเลือกไม่ถูกถ้าให้เลือกเลือกไม่ถูกเพราะว่านี่ก็ภูมิใจกับการเป็นมิสขี้เมา
อ่า อืม ไม่ได้
แล้วจังหวะนั้นที่พูดในห้องทองในรายการมีพระราชว่าเมย่าเดินเอามงมาแล้วมงเรียกว่าอะไร
เนี้ยบอกว่าแม่ลองนั่งดูอ่ะลองนั่งคุยกับมงอ่ะว่า
ดูซิว่ามันใช่ของเราไหม
ถ้าลองนึกภาพว่าถ้าเราใส่อ่ะมันจะใช่ของเราไหมแล้วเราก็ลองนึกภาพตามที่เมย่าบอกแล้วมันรู้สึกว่าแบบความคงคุณค่าของมันอ่ะกับบริบทเวทีที่เรารู้อยู่แล้วอ่ะภายในอ่ะมันกลายเป็นว่าเราที่สามารถที่จะเหมาะกับมงอันนี้ความคุณค่าของเขาอ่ะ
อืม อ่า
มันก็เลยกลายเป็นเรารู้สึกว่ามันเป็นเราเพราะฉะนั้นนะคะวันเสาร์นี้นะคะจะเป็นการแข่งขันที่ดุเดือดแบบเลือดพล่านแน่นอนนะคะแล้วก็มีโชว์ความอลังการเนี่ย
เออ
100% แน่นอนนะคะไม่ผิดหวังยี่ห้อไบอันตันและไม่ผิดหวังกับบ้านนางงามขี้เมาแน่นอน
แน่ อาจจะผิดบ้างนะครับไม่เป็นไรนะครับที่ไหนเอาบอกเขาไป
บางกอกเวิลด์
ทุกคนอย่าลืมกดซื้อบัตรเข้าชมด้วยใช่ไหม่
ใช
รอดูว่าไปซื้อที่ไหนอะ
ก็หน้าเพจนะคะมิสแฟบูล่าก็จะมีแจ้งไว้นะคะตอนนี้เข้าไปได้เลยนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะกับแฟนคลับนะคะทั้งของพ่อเอื้อด้วยนะคะ
มีฟาบอลเลิศ ทั้งบ้านเราด้วยทั้งตัวปิงด้วย
นะบ้านนางงามขี้เมาด้วยนะคะแล้วก็ของปิงด้วยนะคะที่ดูกันอยู่ในตอนนี้ก็
ไปให้กำลังใจกัน
รีบกดโหวตก่อนอันดับแรกแล้วก็กดซื้อบัตรนะคะเข้าไปดูได้เลยจะไม่ผิดหวังกับการโชว์ performance ของบ้านเราแน่นอนอยู่แล้วเพราะบ้านเราใครก็ไม่ใช่ว่าจะง่ายๆ
เดี๋ยวรอดูว่าพลาดไม่พลาดหรือผิดหรือไม่ผิด
ตอนนี้นะคะปิงก็ฝากด้วยทำช่องนะคะทาง YouTube เหมือนกันนะคะช่องปิงลี่เฟมัสนะคะ IG เพจแล้วก็ TikTok นะคะเป็นชื่อเดียวกันหมดเลยขึ้นตรงนี้เลยค่ะปึ๊ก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 ไปขึ้นให้ด้วยนะคะ
ขึ้น
ไปขึ้นให้ด้วยนะคะ
<laughs> ขึ้นหลายคนมากตอนเนี้ย
สามารถติดตามได้ทางช่องทางนี้ได้เลยค่ะนี
อ่ะพอแล้วพอหอมปากหอมคอวันนี้วุ่นวายมากนะครับก็ขอบคุณพี่ปิงที่มาในรายการนี้ละกันวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับไปละจ้า
่ ค่ะ ขอบคุณค่ะ และอีลิงลพบุรีเนี่ยจะยืนถ่ายนานไหม
น่ารัก
อีนี่ปะเนี่ยที่ขึ้นไปเอาปืน M16 ขึ้นไป
ไม่ <laughs> ในกำแพงเหรอไอ้เหี้ย
บนกำแพงนี่ตอนที่มึงสองคนกันจีบกันตอนไอ้ลิงดื้ออะ
ไอ้ตอนไอ้หัวลูกชิ้น
มึง ไอ้หัวลึก